อันนี้พี่สาวเรานะคะ เรากำลังมาเก็บ อันนี้ยอดผักหวานค่ะ ผักหวานเต็มเลย
สดๆจากสวน
สวนอะไรล่ะ
ก็สวน
<laughs> นี่ผักสวนครัว ปลูกไว้หนึ่งต้นสองต้น ก็เก็บกินได้ทั้งปีนะ ไม่ต้องซื้อ นี่เขาขายโลละสี่ร้อยนะจ๊ะนี่ ตลาดเนี่ยเวลาเด็ดนะคะ จะเด็ดอย่างนี้ ปลอดสารพิษแน่นอน นี่ต้นไม่ ต้นไม่สูงนะ โอ้ วันนี้เมนูของเราวันนี้คือ จะไปแกงใส่หวายค่ะ ไปแกงใส่เห็ดก็ได้ ไปผัดน้ำมันหอยก็ได้ หรือจะเอาไปทอดเจียวไข่ ใส่เจียวไข่ ใส่ไข่เจียวก็ได้ นี่มีสองต้นนะ อันนี้หนึ่งต้น เดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกต้นหนึ่งนะคะ อันนี้อีกต้นหนึ่ง นี่เรามีสองต้น อันนี้อีกต้น ต้นที่สองนะคะ ต้นนี้ ต้นนี้ก็ดกเหมือนกันเนี่ย ต้องเด็ดพยายามเก็บบ่อยๆ ถ้าเก็บบ่อยๆ มันก็จะแตกยอด นี่ เวลาเขาเก็บเขาจะเก็บอย่างนี้ เก็บเลยค่ะ เก็บเลยค่ะ นี่ยอดอวบๆทั้งนั้นเลย ยอดอวบๆ เก็บเลย ยิ่งเก็บยิ่งออก กว่าจะได้โลเนี่ย จะได้หนึ่งกิโล ไปซื้ออยู่ตลาดมันแก่ นี่เราจะเลือกยอดแบบอวบๆ สดๆค่ะ พอหรือยัง
พอแล้ว
ไหน อ้าว โอเค ครบ ไปทำเมนูได้ค่ะ